รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะอยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
สวัสดีครับ รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
พี่การสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อ่านี่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยเช็คบ้างไหมเนี่ยก็ก็แก๊กอะไรเนี่ย
อืม เช็คนะครับ
อืม
เช็ค
เพราะพี่เวลาออกกำลังกายทุกวันอ่ะพี่จะนั่งฟังนะว่าเอ๊ะมันมีก๊อกแก๊กอะไรไหมตรง
เดี๋ยวจะดูวิธีการในการที่จะตรวจเช็คสุขภาพตรงนี้ด้วยตัวเองได้
อ่า อ่า
เพราะนี้เราก็จะมีคุณหมอผู้รู้เกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรตกลงอ๋อข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมครับคุณผู้ชม
ข้อเข่าเสื่อมนะข้อเข่าเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเป็นโรคสมองเสื่อม <laughs> ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อม โรค โรคยอดฮิตมากเดี๋ยวนี้
อืมอืม
ผู้สูงวัยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม
อืม
นะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลาย
อ่า
นะครับพอในถึงวัยที่เริ่มหมดประจำเดือนนะครับ
ใช่ อืมอืม
การผลิตแคลเซียมในร่างกายต่างๆมันอาจจะน้อยลงแต่เดี๋ยวต้องมาฟังคุณหมอดีกว่าแต่แต่ผมเพอผมผมแต่ผมเห็นที่จากประสบการณ์ผมนะคุณคุณแม่ผมเป็น
อืม ใช่ อ่ะ อื
แต่ผมสงสารท่านมากทรมานนะทรมาน
ม อืมอืม
จนไปผ่า
อืม
แล้วก็ข้างหนึ่ง
อืม
ตอนนี้สองข้าง
โอ้
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดที่ผมที่ที่ที่ผมห่วงก็คือว่า
อืม
ข้างสุดท้ายเนี่ยผ่าออกมาโรงพยาบาลชื่อดังเหมือนชื่อเหมือนชื่อเมืองหลวงของเรา
อืม อ่า
เกือบครึ่งล้านครับ เสร็จแล้ว
โอ
ใช่ครับ
้อ่าอ่าอ่าวันนี้ต้องติดตามแล้วใครที่แบบว่าโอ้โหไม่อยากไปถึงจุดนั้น
ครับ
วันนี้ต้องคุยแล้ววันนี้คนที่จะมาคุยกับเรา
ใช่ มันมันมีผลจริงๆฮะในทุกวันนี้นะปล่อยไว้ก็ทรมานนะฮะเราต้องมาเจอคุณหมอที่ผู้รู้ที่จะแนะนำวิธีการปฏิบัตินะครับครับ
อ่า ใช่ค่ะเราอยู่กับหมอหน่อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่การสวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วคุณหมอครับ
ค่
อ่
วันนี้สด
ะ
า
ใสวันนี้สดใส
มีสดใสเ
นะดู
ค่ะ
ยอะ
ดูหน้าตาก็รู้ว่าน่าจะข้อเข่าดีอยู่
เดี๋ยวเรามีเรื่องเสื่อมๆมาคุยกันเสื่อมๆอะไรอย่างนี้อ้าววันนี้เรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ค่
ครับ
อื
ะคือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยปกติเราก็จะได้ยินกันเยอะเลยแต่ขอแยกแยกเป็นสองสองส่วนเขาเรียกว่าปฐมภูมิ
ม อืม ค่ะ อืม
กับทุติยภูมิ
ครับ
อ่านะคะอ่าอันแรกเลยก็คือว่าไม่ทราบสาเหตุ
อืม อืม
แต่ส่วนมากเราจะคิดว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเมื่อกี้ที่ที่คุยกันไปก็คือเรื่องของอายุ
ครับ ครับ
อืม
นะคะอายุที่มากขึ้นนั่นหมายถึงการใช้งานที่มากขึ้น
ครับ
อืม
ถูกไหมคะเพ ศผู้หญิงมีความโชคดีคือเสี่ยงมากกว่าผู้ชายเป็นสองเท่า
ครับ
อืม
นะคะแล้วก็เรื่องของพันธุกรรมอันนี้คือข้อแรกปฐมภูมิ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นทุติยภูมิคือทราบสาเหตุแน่ชัดเลยอ่ะออกกำลังกายมีการบาดเจ็บที่เข่ามีการติด
ครับ
อาอืม
เชื้อมีอุบัติเหตุเราก็จะแก้ไขกันหรือเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันผิดปกติเช่นกลุ่มรูมาตอยด์ข้ออักเสบนำมาก่อน
ครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นการรักษาของสองสองโรคนี้ค่ะของทุติยภูมิกับปฐมภูมิก็จะต่างกันไป
ครับ
อืม
ขึ้นกับสาเหตุ
ครับ
อื
อื
อืม
ม
ม
นะคะ
แต่จริง ๆ เนี้ย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทุกอย่าง ทุกตัวแปร ทุกปัจจัยมีผลหมดเลย
มีผลค่ะ
อายุอืม
ใช
น้ำหนั่ก
ใช่ค่ะ
เพศ
ถูกต้องค่ะ
อื้อฮือ
อืมคืออ่ายิ่งต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสมมุติเราหนักห้าสิบกิโลกรัม
อืม
ครับ
อ่านะคะข้อเข่าที่ดีคือตั้งซ้อนตรงๆแบบนี้ถูกไหมคะเวลาที่เรายืนนิ่งๆน้ำหนักห้าสิบจะถูกแบ่งออกเป็นสองก็คือยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าขาเราสองข้างเมื่อ
ค่ะ อา
ครับ
อา
ไหร่ก็ตามที่พี่การเริ่มมีการเดินเดินปุ๊บยกข้างนี้ถูกไหมคะข้างนี้รับห้าสิบ
อา อา
สลับห้าสิบ
สิบ ห้าสิบอืม
ห้าสิบอ่ะเริ่มมากขึ้นอันนี้คือพื้นราบพี่เริ่มขึ้นบันไดพี่คูณน้ำหนักไปอีก
อืม อืม อืม
หกถึงเจ็ด เท่าที่ข้อเข่าต้องรับอันนี้ยังไม่คิดถึงกระโดด
อ๋อครับ
อันนี้ยังไม่คิดถึงการพับแค่เรานั่งเนี่ยแค่เราไม่ตรงข้อเข่าอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเรานั่งมันคือการทำแบบนี้
ครับ
อืม
มันจะมีการกดทับที่ตำแหน่งที่ต่างกันไป
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เจอปัญหาในคนไข้ที่งอพับเข่าพับเพียบมันคือแรงที่กระทำต่อผิวกระดูกตรงเนี้ย
อืม
ที่มากเกินไปเป็นระยะเวลานาน
อ๋อ ก็เลยทำให้เกิดความเสื่อม
อื
ๆถูกต้องมันเหมือน
ของผิวกระดูก
ม
ถนนลาดยางที่มีหลุมมีบ่อค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้เนี่ยปกติแล้วอ่ะอ่ะมันจะมีกระดูกแข็งกระดูกแข็งอยู่สองอันแล้วกระดูกอ่อนเชื่อมตรง
อืม
อาจะดูออก
กลาง
ลองอย่าง
อ่าใช่ค่ะถ้ายกง่ายๆเหมือนเป็นโช้คอัพรถ
ครับ
พอมีกระแทกก็ลดแรงกระแทกถูกไหมคะ
อืม อืม
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีการกระแทกผิดตำแหน่งบ่อยๆเห็นภาพไหมคะตำแหน่งที่โดนบ่อยๆมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อมากกว่าใช้ถนนตรงนี้มากกว่าน้ำหนักกระแทกมากกว่า
ครับ
กระดูกอ่อนบริเวณนี้ก็จะสึกหรอมากกว่า
อืม
อืมพี่ก็จะเห็นผิวกระดูกข้อที่มันไม่เรียบพอไม่เรียบก็เกิดการซ่อมแซม
อืม
ของกระดูกบางเคสก็จะเจอเรื่องของกระดูกที่งอกออกมา
ครับ
บางเคสก็จะเจอขาวกระดูกแข็งแข็งบนล่างมาชนกันเส้นประสาทเยอะหรือเลือดเยอะเจ็บมากในบางท่า
อืม อืมอืม
ครับ
ขึ้นลงบันไดเริ่มมีก๊อบแก๊บเริ่มแบบอุ๊ยท่านี้ไม่ได้นะเสียว
อืม
ครับ
อ่าเป็นสัญญาณเตือน
มียัง ก๊อบแก๊บยัง ก๊อบแก๊บยัง
<laughs> ยังครับ ยัง ยัง
เออพี่ก็ยัง พี่ก็ยังอืม
ใช่ค่ะคือจริงๆบางเคสก็บอกว่าออกกำลังกายสิจริงๆถ้าเราเลือกการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสม
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหา
อา
ใช่ค่ะเพราะว่า
อะไรอะที่ไม่เหมาะสม
คือจริงๆน้ำหนักตัวเราเนี่ยค่ะเราอยากลดน้ำหนักสมมติอย่างนี้เราหนัก
จะดูว่า
อา
ร้อยกิโลพี่จะเลือกการวิ่งไหม
เออ
อา ใช่ ต้องดู
เดี๋ยว ๆ เดินให้ไหว ก่อนไหม ร้อย กิโล ร้อย กิโล เอาเดินให้ดี ๆก่อนเดินให้ดีๆก่อนเออ
เจอเจอเยอะมากเลยเดี๋ยวผมจะไปวิ่งเพื่อลดน้ำหนักเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
เออใจเย็นนะ
พี่ยังไม่ต้องวิ่ง
เออ อืม
พี่ไปปั่นจักรยานแทนก่อนไปว่ายน้ำ
ใช่ว่ายน้ำไหม
อ
ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ื
ค่ะสำคัญสำคัญ
ม
ครับ
ก็จะมีเวย์
ค่ะ
ของแต่ละคนที่
ถูก
ใช่
แบบว่ามัน
ต้องถูกต้อง
ๆๆ
ไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะบางเคสมาด้วยเรื่องของรูมาตอยด์
อืม อืม
ครับ
รูมาตอยด์หมายความว่าอักเสบทุกข้อค่ะ
อื
อักเสบทุกข้อ
โอ้โฮ
ม
มีคนไข้จริงเราด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะข้อเข่า
แล้วมันคือเจ็บใช่ไหม?
เจ็บทุกข้อค่ะเจ็บทุกข้อตื่นเช้ามากำมือไม่ได้
อืม เกิดจากเขา
ครับ
แบบนี้
เกิดจากเขาใช้ชีวิตยังไง
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องภูมิคุ้มกันละ
อา
เราก็ต้องไปทีทภูมิคุ้มกันทีทปรับอาหารกลับมาเรื่องของ
อืม อืม
อาหารลำไส้
ลำไส้
อืมอืมอือๆ
อีกอืม
จะแก้ก็คือแต่ว่าเราก็จะมีการแก้ตรงจุดก็คือว่าการรักษาบริเวณข้อที่อักเสบจริงๆ
ครับ
อืม
ของฝั่งนี้ก็จะมีหลายอย่างค่ะถ้าสมมติว่าอ่ะกรณีที่เป็นรู้สาเหตุคือรูมาตอยด์สมมุตินะคะเราก็จะทีทรูมาตอยด์ด้วยเรื่องของการปรับภูมิคุ้มกัน
อืม อืม อืม
อ่ะไลฟ์สไตล์อาหารวิตามินที่เหมาะสมการเสริมล้างลำไส้อ่ะ
อืมครับ
อืม
รวมกระทั่งถึงการฉีดตัวที่เป็นเรียกว่า พี อาร์ พี
ครับ
เข้าไปหรืออ่าบางเคสอะค่ะเราจะเห็นสมควรในเรื่องของการใช้พวกสเต็มเซลล์เข้ามาช่วยอัน
อืม
ครับ
นี้ก็แล้วแต่กรณีการตอบสนองของแต่ละเคส
อืม อืมอืม
อืมซึ่งเคสนี้ success ค่ะแต่
ครับ
อืม
ว่าการจะ success ก็ต้องใช้เวลาเหมือนเดิมที่เราบอกเพราะฝั่งนี้มันขึ้นกับการใช้ไลฟ์สไตล์
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าเรา treat ไปแล้วคุณกระตุ้นการอักเสบใหม่
ครับ
ไปงอใหม่ไปออกกำลังกายที่ไม่เหมาะใหม่ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมาะใหม่ก็เกิดได้โดยเฉพาะเรื่องของภูมิคุ้มกันกระทำต่อข้อ
อืม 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 อืมอื
อืมแบบนี้ค่ะ
ม จริงเมื่อกี้ตอนที่หมอหน่อยเขาพูดถึงเรื่องการนั่งการอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
จริงๆอยากถามไปถึงท่านั่งเลยนะ
อ่าค่ะ
ครับ
เออว่างั้นเรานั่งไงดีอะแล้วคนที่เขาไปวัดบ่อยๆแล้วต้องพับเพียบเขาจะแย่ไหมอะ
อืม อ่าอย่างนี้ค่ะมันก็จะมีเราเรียนแบบนี้เลยว่าบางเคสเราจะเห็นว่าคนที่หกสิบสองคนทำไมไม่เหมือนกัน
อืม อืม
หกสิบบางคนทำไมมาราธอนสี่สิบสองกิโล
อืม
แบบแข็งแรงมากสิ่งสำคัญกล้ามเนื้อค่ะ
อืม อืม
การที่เรารู้จักบริหารกล้ามเนื้อต้นขา
อืม
ถ้าต้นขาเราแข็งแรงมันจะพยุง หัวเข่า
อืม
ด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้นขาสำคัญมากคนที่จะออกกำลังกายแบบวิ่งมาราธอนได้ดีเขาต้องรู้จักการบริหารกล้ามเนื้อต้นขา
อืม
อืมนะคะจะ
นั่นคือบริเวณ
ใช่
ส่วนบนของขาโอเค
ใช่ใช่ค่ะอืมเราก็จะมีท่าเป็น
อืม
quadriceps exercise ก็คือการยกขาขึ้นมาตั้งฉากเก้าสิบองศา
อืม
นับหนึ่งถึงสิบในใจแล้ววางลง
อืม อืม
อ่าแล้วยกขาขึ้นมาใหม่
อืม
ทำเป็นเซต
อืม ครับ
อื
ครับ
อืมใช่
อ๋อยกขาขึ้นค้าง
ม
ใช่ใช
ไว้นับหนึ่งถึงสิบ วิเอาลงนะครับท่านผู้ชม
่ค่ะเอาขาลงตั้งใหม่ค่ะ
ครับ
อืม
อืมใช่ค่ะ
ตั้งใหม่ นับ หนึ่งถึงสิบ ให้ได้นะครับ
ใช่พอเก่งขึ้นเมื่อไหร่ค่อยเอากระดาษอ่าเอาเหมือนกับว่า
อืม
ถ่วงน้ำหนัก
ถ่วงน้ำหนักถูกต้องค่ะเหมือนเรายกเวทเลย
ใช่ครับ อื
อืม
แต่ยกที่กล้ามเนื้อต้นขา
มครับ
อ
ครับ อืม
อื
ื
ม
ก็เหมือนเครื่องออกกำลังกายตามฟิตเนสที่
ม
ใช่
ขางัดขึ้นครับ
ใช่ค่ะถ้าเราดูแลกล้ามเนื้อดีออกกำลังกายไงก็ไม่มีปัญหา
Squat Squat Squat
อ่าได้ค่ะสควอตก็ได้ใช่แล้วอื
อืม
ม
Squat ทุกวันก็กลัวจะพังเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่เขาบอกว่าส่วนใหญ่คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นในคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
สูงวัย
ใช่
เออ
เนื่องจากส่วนใหญ่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ ที่ ที่เราเจอเนี่ย
ได้ค่ะ
ที่ BAAC เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คุณผู้หญิงสูงวัยจะค่อนข้างมีปัญหาแทบจะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้
อืม
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของอายุคือเรื่องของการใช้งาน
อืม
อ่านะคะอันที่สองคือไลฟ์สไตล์ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเราจะนั่งยองๆอ่ะเรียนง่ายๆเวลาเข้าห้องน้ำ
ครับ
อืม
ผู้หญิงเข้าบ่อยกว่าผู้ชายลักษณะท่านั่งของผู้หญิง ผู้ชายยืนค่ะ
อืม เออ
อ่า
อ๋อ ครับ
ของเรานี่เรานั่งตลอดทุกทุกหนักทุกเบา
อันนี้พูดถึงชีวิตประจำวันก่อน
อา อา
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ครับครับ
อืม
แล้วก็อันต่อมาเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยมีเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจน
อืม
แต่ทีนี้จะเป็นเรื่องของการแข็งแรงอ่ากล้ามเนื้อกระดูกตัวตัวที่เป็นเขาเรียกว่ามวลกระดูกอ่ากระดูกบางหรือว่าความสามารถในการซ่อมแซมกระดูกจะมีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง
ครับ
อื
อืม ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าปริมาณแคลเซียมต้องเริ่มสะสมตั้งแต่ยี่สิบห้าก็เริ่มเริ่มรับประทานได้ค่ะ
ม อืม
อืม
อ๋อ นั่นหมายความว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า นี่ต้องเริ่มทานพวก
เริ่มแล้วค่ะ
แคลเซียมเข้าไป
แคลเซียม
ใช่ ยิ่งถ้าวัยทองนี่ยิ่งต้องอาจจะต้องเพิ่มโดส
ช่วยบำรุงกระดูกไว้
อืมเพิ่มเข้าไปอีก
อืม ค่ะ
โอ้แต่
พูดง่ายๆว่าพอมวลกระดูกมันบางลงเนี่ย
<chuckles>
บาง
ค่ะ
ไอ้ข้อเข่าก็มีผลละ
อืม
คือจริงๆมันมีผลร่วมกันค่ะ มันร่วมกัน
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆตัวตัวที่เป็นมวลกระดูกคืออยู่ข้างใน
ครับครับ ใน
แต่ตัว
อา
ของข้อนั่นเองครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวข้อเนี่ยคือระหว่างตรงกลางก็คือกระดูกอ่อน
อา
กระดูกอ่อนครับ
อ่า พวกนี้แหละค่ะที่มันอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันก็จะมี
อืม
เอ็น เอ็นอีก
ครับเอ็นของเข่า
เขา
เหมือนมัน
ใช่ครับ
อยู่กันหลายอย่าง
ทำงานด้วยกัน
ใช่
ฟังก์ชันมันประกาย
ใช่ค่ะ บางคนก็จะมาด้วยเรื่องของอ่า เอ็นมีปัญหาก่อน
เอ็นเข่าอักเสบใช่
อืม พอลดการใช้ไปใช้ข้างนึงเยอะ
อืม
กลายเป็นข้อเข่าอีกข้างนึงเสื่อมมากกว่า
อืม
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 แบบนี้ค่ะ อืม
จริงๆพูดถึงอะ เอ่อ ตอนแรก ตอนแรกพี่อะ ตอนแรกคิดว่า อะไรนะ ข้อเข่าเสื่อมไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องกระดูก ไอ้ ไอ้
มวลกระดูก
เอ่
ครับ
อ แต่จริงๆสัมพันธ์กันหมดเลย
จริงๆมันร่วมกันค่ะ
สำคัญ
ร่วมกัน
คือบางทีถ้าเราไม่ได้พูดถึงข้อเข่าเนี่ย
อืม
ตัวเรื่องของกระดูกข้างหลังเนี่ย
อืม
มันก็มีปัญหาได้ จากการที่พอมันบางมันก็ยุบตัวเหมือนฟองน้ำ
ครับ
อืมอืม
อืม
อืมอ่ะ
ก็เป็นปัญหาอีก <chuckles>
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อดีกว่าว่าเอ๊ะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณมีอาการทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ก๊อบแก๊บกุ๊บกิ๊บอะไรก็ตามอะไรอย่างนี้แล้วอยากจะฟื้นฟูหรืออยากจะป้องกันในแนวของเวชศาสตร์ชะลอวัย
ครับ ครับ
จะต้องทำยังไงดีช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ใช่ ช่วงหน้า ครับผม
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหม เล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะสนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อเนาะเรื่องนี
ใช่ครับ
้
โอ้โห
อ่ะแต่ก่อนที่จะคุยกับหมอหน่อย วันนี้อืม
ติดตามติดตามเราให้จบนะครับแล้วก็ท่านใดที่ที่มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่บ้านที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าแล้วเริ่มรู้สึกมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วเดินแล้วมีอาการแบบเสียวหรือเจ็บต่างๆนะครับ
อืม อืม
วันนี้หลังจบรายการนะฮะเรามอบให้สิบท่านนะครับเข้ามาปรึกษาให้คุณหมอดูอาการข้อเข่า
อืม อืม
ฟรีที่ BAAC ของเรานะครับ
อา
ครับโทรเข้ามาหลังรายการนะครับเดี๋ยวเราจะบอกหมายเลขครับผม
ค่ะ อา ศูนย์สอง สองเจ็ดเจ็ด สองแปดหนึ่งแปด ค่ะ หรือว่าศูนย์แปดสาม
ครับ
ศูนย์หนึ่งหก ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง นะคะ หรือว่า add ไลน์
at BAAC ครับ
อา มาเลยหมอหน่อยมาเมื่อกี้เรารู้อาการไปทั้งหมดแล้วนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
สาเหตุทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะของคุณผู้หญิง
อืม
ใช่ครับ
อืม
อ่า ที่จะมากกว่า ทีนี้สมมุติคนบอกว่า อ๋อใช่แล้วล่ะฉันล่ะฉันล่ะ
ฉันเป็นแล้ว <laughs>
ฉันฉันนี่แหละที่พูดมาทั้งหมดอะไรอย่างงี้ การรักษามันจะมีกี่รูปแบบ
อ๋อ
แล้วในชั้นเชิงของเวชศาสตร์ชะลอวัยมันจะมีวิธีอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมจริงๆเยอะมากค่ะเคสตัวอย่างก็เยอะคือเหมือนอ่ะยกตัวอย่างเคสนึงจะต้องผ่าตัดละ
อืม อืม
แต่คนไข้นี่ไม่อยากผ่าคนไข้อายุหกสิบกว่าปีแล้วมาด้วย
ครับ
อืม
เริ่มแบบว่ามันเริ่มเป็น stage ที่เริ่มหลังแล้วค่ะเพราะคุณหมอ
อืม
ครับ
เริ่มแอดไวแนะนำการผ่าตัดเราก็จะบอกว่าหาสาเหตุก่อนค่ะมาเจาะเลือดดูก่อนว่าข้อเข่าเสื่อมเป็นข้อเข่าเสื่อมแบบแรกแบบปฐมภูมิหรือทุติยภูมิก่อนเพราะว่ารักษา
อืม อืม อืม
ครับ
ต่างกัน
อืม
อืม
ถูกไหมคะพอเราดูว่าอ้าวเคสนี้มีเรื่องของตัว autoimmune หรือว่าภูมิคุ้มกันกระทำต่อข้อร่วมด้วย
อา
ไม่ใช่แค่น้ำหนัก
อ๋
อืม
ไม่ใช่แค่ไลฟ์สไตล์
อครับ
อืม
อ่ะถ้าสมมติว่าน้ำหนักไลฟ์สไตล์อันดับแรกเลยเราก็บอกว่าคนไข้ต้องลดน้ำหนักด้วย
ครับ
อืม
ปรับอาหารอันนี้
ครับ
อืม
อันนี้ครับ
แน่นอน หลีกเลี่ยงไลฟ์สไตล์ที่มีการพับงอเข่า
อืม
กระโดด jumping เดินขึ้นลงบันไดต้องวันละรอบได้ไหมคะ
อ
อยู่ชั้นืสามเดินขึ้นลงหลายรอบไม่ได้ปรับบ้านมาอยู่ชั้นหนึ่งได้ไหม
ม อืม อืม อืม
อืมไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดจริงๆเราต้องซักแล้วก็เข้าไปถึงไลฟ์สไตล์
อืม อืม คุยอืม
ครับ
ของเขานะคะเคสนี้เนี่ยแนะนำให้ไปวารีบำบัดหรือการเดินในน้ำเพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นแต่ตอนนี้มีแก๊งวารีบำบัดแล้วค่ะ
อืม อ๋อ อา
อืมคนไข้น่ารักคนไข้น่ารักค่ะคนไข้
อ๋อ
อา
แบบไม่ไปหมอพี่ว่ายน้ำไม่ได้ลองดูค่ะเราก็เปิดให้ดูว่า
เออ
YouTube เนี่ยเขาก็ผู้สูงอายุก็
ครับ
ก็เดินน่ะเหรอเดินในน้ำอืม
ก็เดินเดินใช่ค่ะแต่ตอนนี้เขาเป็นแอโรบิกแล้วค่ะเขามีเต้นเขามีท่า
เออ ๆ ๆ ๆ
น้ำหนักลงเข่าไม่ต้องผ่าแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือ
อื ม
เป็นตัวกลุ่มสเต็มเซลล์ค่ะเป็น
ครับ
อืม
ตัวอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นกลุ่มสเต็มเซลล์แต่ว่า
อืม
ก็ต้องตามขั้นตอนของเราของที่นี่ว่าเคสนี้เนี่ยดูแล้วเรื่องของความปลอดภัยข้อบ่งชี้ชัดเจนนะว่าตัวนี้เหมาะสม
อืม อืม
เราก็ใช้ตัวสเต็มเซลล์แต่เป็นเรื่องของเข่าเข้าไป treat เรื่องของการปรับไลฟ์สไตล์คนไข้นะ
อืม อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปสร้างไอ้ตัวที่ตัวตัวรองระหว่างข้อกระดูกขึ้นมา
คะ ใช่ค่ะคือเขายังมีตัวสเต็มเซลล์เก่าอยู่นิดหน่อย
ครับ
พอเราฉีดตัวสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดใหม่เข้าไปก็ไปกระตุ้นให้ตัวเก่าๆที่ทำงานไม่ดีเนี่ย active ขึ้นสิ
อืม อาอืม
นะ ค่ะ
และและที่สำคัญถ้าเกิดก่อนมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ยท่านผู้ชมต้องไปเอ็กซเรย์มา
ๆ อืม
อ่าใช่ค่ะใช
เอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้คุณหมอ่ดู
สำคัญสำคัญ
อืม
จะได้เห็นชัดๆเลยว่ากระดูกมันไปอยู่มุมไหนอะไรตรงไหนที่มันสึกมันเสื่อม
ต้อง before after ด้วย
อื
ครับ
อ่าว่าตอนแรกมันแคบนะทำไปแล้ว
ม อือ ๆ ๆ
ห่างขึ้นไหม
อันนี้เลยมันพิสูจได้เลยดูจากฟิล์
อืม
<laughs>
มที่โรงพยาบาล
แสดงว่าจริง ๆ อะมันหลายส่วนประกอบกัน และมีหลายวิธี
ถูกต้องค่ะแล้วแต่เคสเลยขึ้น
ครับ
อืม
กับเคสต้องเข้ามาคุยก่อน
อืม
ต้องเข้ามาคุยก่อนแล้วก็อ่าจริงๆแล้วต้องเป็นบทสรุประหว่างเราและคนไข้
อืม
ว่าคนไข้ร่วมกับเราไหมหมอ
ครับ
อืม
แผนการนี้นะคะอืมแบบนี้ค่ะ
อื ม ๆ ๆ ๆโอ้ แต่แบบมีหลายเคสเลยนะที่น่าสนใจ
อ๋อมีหลายเคสค่ะมี
ใช่ครับใช่
ใช่
หลายเคสจริงๆก็เล่าอีกก็มีอีกค่ะ
ใช่
อืม เพราะว่าทุกคนน่ะไม่ได้ไปอยากถึงจุดที่ผ่าตัด
แต่เรา
ใช่
อยู่แล้ว
ใช
แต่เรามีแต่เราที่นี่เรามีการฉีดฟื้นฟูข้อเข่าเคสเยอะมากครับ
่ ใช่ ค่ะ
อืม
เคสเยอะมากครับ
อืม
เคสที่แบบรุนแรงที่สุดมีไหมหมอที่แบบว่า
คือจริงๆบางเคสก็ต้องเรียนว่าข้างนึงช่วยได้ข้างนึงช่วยไม่ได้
อืม
คือมันไปแล้วค่ะ มันเชื่อมมันฟิวกันไปแล้ว
อืม
คือจริงๆข้อเข่ามันต้องมีช่องว่าง
อืม
ถ้ามันจะตีก็แบบมีให้พื้นที่ให้เราเสียบเข้าไปสักนิดนึงเถอะแต่คนไข้เชื่อมไปแล้ว
อืม
ครับ
มันซ่อมจนฟิวแบบเชื่อมอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าข้างนี้ไม่สามารถนะคะ
อืม อืมอืม
อืมถ้าก็ต้องผ่าตัดก็ต้องผ่าตัดแต่อีกข้างนึงอะยังทันอยู่หมอก็จะทรีตอีกข้างนึง
อืม
อืมครับ
อืมอืม
อืมก็ต้องคนไข้ต้องพิจารณาผ่าอีกข้างนึงแล้วก็ใช้เรื่องของการรักษาฝั่งนี้
อืม
ครับ
ด้วยด้วยฝั่งเราไปก่อน
อื
อื
ม
ชะลอการผ่าให้นาน
ม ครับ
ปกติของที่
ออกไป
BAAC อะเขาจะมีโปรแกรมนู่นนี่นั่น วิตามงวิตามินไอของเฉพาะข้อเข่าเสื่อมที่ที่ที่ช่วยดูแลตรงเนี้ย
ค่ะ
มีชื่อโปรแกรมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อม
อ๋อก็ใช้อย่างนี้
ใช่
ครับ
เลยก็
ใช่ค่ะ
ตรงๆเลยฮะตรงๆ
ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมเลย
ฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนี่เราก็ไม่ต้อง
อืม
อืม
ผ่าตัดและที่สำคัญคือต้นทุนค่ารักษาเนี่ย
อืม
เอ้ยไม่ถูกถูกถูก
ถูกกว่ากันเป็นถูกกว่า
ก็เมื่อ
ค่ะ
กันแบบ
กี้ฟังต่องเล่าว่า
ถูกกว่าถูกกว่าจริง
คุณก็คุณแม่ผมอ่ะโดนไปสี่แสนกว่ากับห้าแสน
อืม
อืม
แต่ว่ามันฉีดที่เราโปรแกรมแบบนี้ไม่ถึงแสน
อืม
ไม่ถึงแสนนี่ไม่ฉีดครั้งเดียวนะจนจบโปรแกรม
อืม
ถูก
นะ
จนจบ
สาม
ต้อง
โปรแกรม
เดือนฮะสี่เดือนจนเข่าคุณดีขึ้นน่ะ
ถูกต้อง ใช่ใช่
ใช้เงินไม่ถึงแสนบาท
ข้อสำคัญไม่ต้องผ่าตัด
ถูกต้องค่ะ
แล้วบางคนผ่าตัดมาเนี่ยเดินได้ไม่เหมือนไม่เหมือนเดิมกลาย
อืม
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 เป็นคนเดินกระเพกหรือเดิน
อืม
ไม่ธรรมชาติแล้วครับ
อืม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 ซึ่งนี่ถือว่าแล้วดีตรงที่มีการพูดคุยก่อน
แล้วเรา ใช่
สำคัญค่ะสำคัญ
case by case
ใช่เรามีเรามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงที่มาฟื้นฟูข้อเข่าที่เราโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดตามโรงพยาบาล
อืม
อืม
ครับ
อืมอืมอันนี้ดีอันนี้ดีเพราะว่าโอ้แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เนาะมาหันไปทางไหนอะไรเงี้ยแทบจะพอถึงวัยอะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
ถึงวัยอะไรอย่างเงี้ยเว้นบางเคสที่แบบพี่อะเคยเจอมีป้าคนหนึ่งเขาวิ่งมาราธอนแบบตอนหกสิบ
อ่าค่ะ
เรายังแบบเขาได้ยังไงเนี่ย
อื
เข่าเข่าเขาอะไรยังไงอะไรก็
ม
เขาก็คงดูแลกล้องนงกล้ามเนื้ออะไรของเขาอะไรอย่างงี้
บริหารค่ะใช่ใช่
แต่แต่
ใช่ไหม
ใช่
ว่าจริงๆเราก็ไม่ต้องรอจนท่านแบบวัยหกสิบนะพี่การถ้า
อืม
อืม
คนเริ่มมีอาการสามสิบกว่าสี่สิบมันเริ่มก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันเช็คดูก่อนไม่ได้เพราะว่าร่างกายเราอยู่ในสภาวะที่ฟื้นตัวได้เร็ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นอาการตอบสนองมันจะดีกว่า
อืม
ถ้าเรารอจนเราหกสิบกว่าเจ็ดสิบมันฉีดเนี่ยการตอบสนองมันอาจจะไม่เต็มแม็ก
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเริ่มเป็นมันฉีดตั้งแต่ตอนนี้รับรองว่าคุณแก่คุณก็ยังเข่าคุณยังแข็งกว่าคนอื่น
อืมอืม
แม่ไม้มวยไทยยังใช้ได้เต็มที่ครับ
อ่า นอกจากมีโปรแกรมดูแลแล้วก็ฟื้นฟูฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อมถ้าเกิดคนจะมาตรวจมวลกระดูกก็มาตรวจที่นี่ได้
อ่ะใช่ครับที่นี่ก็มีตรวจเรื่องมวลกระดูกไปด้วยนะครับว่ากระดูกบางอยู่ในระดับไหนเทียบกับอายุและวัยที่ควรจะเป็นนะครับ
อืม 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 อืมเอาจะได้รู้ไงทั้งข้อเข่า
ครับ สำคัญเลยอันนี้ต้องควบคู่อ่ะใช่ครับใช่
ทั้งกระดูกเพราะเมื่อกี้หมอหน่อยบอกแล้วว่ามันไปด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่าถ้า
มีปัญหา
คือจริงๆไม่ต้องรอข้อเข่าเสื่อมค่ะถ้ากระดูกบางกระดูกพรุนก็หักได้ค่ะพี่ไม่ต้องล้มอะไรรุนแรงคนไข้หมอนี่แค่เดินผิด
อืม
step หักเลยข้อเท้า
มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
แอดไว้แล้วแนะนำแล้วว่าต้องกินต้องกินกินบ้างไม่กินบ้าง
อืม
อืม <laughs>
อืมอืม โอ้ แสดงว่า เสี่ยง เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือน
อืมครับ
ใช่ค่ะใช่
กันเนาะสำหรับเรื่องของ เรื่องของข้อเข่า เรื่องของกระดูกอะไรอย่างเงี้ยอา
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ว่า คุณผู้ชมที่ดูอยู่วันนี้ดูจนจบ
ครับ
ถ้าเกิดว่า เอ่อ อยากจะเข้ามาปรึกษาดูจบแล้วโทรเข้ามาเลยอืม
ดูจบแล้วนะโทรเข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด นะครับนะฮะหรือ
อืม
add add ไลน์เข้ามานะครับที่ แอท ไซน์ BAAC ครับปรึกษาปัญหาข้อเข่าตั้งแต่วันนี้ดีกว่าครับถ้าปล่อยไว้จนแก่แล้วบางทีมันจะฟื้นตัวลำบากแล้วครับ
ค่ะ อา คือเราคุยมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ถ้าใครเริ่มรู้สึกว่าก๊อบ ๆแก๊บ
อืม
ๆ หรืออยู่ในวัยที่
ไม่ไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องรอ
อืม
ใช่
อายุเยอะ
ไม่ต้องรออายุเยอะ
แล้วคนบางคนไม่ได้เป็นมากเนี่ยแค่ฟื้นฟูปกติเนี่ยก็ยิ่งใช้เงินน้อยลงใหญ่เลยแต่
อืม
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 เมื่อกี้ที่เราบอกแบบนั่นคือโปรแกรมเต็มแม็กของเรา
อื
สามเดือน
อืม
ม
ประมาณสัก แปดเก้าหมื่น
เคสที่ต้องผ่าตัดแล้ว
อ่ะใช่นั่นคือนั่นกรณีแบบเคสหนักแล้วฮะแต่ถ้าเป็นเคสปกติก็ไม่กี่หมื่นบาท
อืมค่ะ อืม
ไม่ต้องไปรอถ้าไปผ่านี่เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
อืม
สามสี่แสนขั้นต่ำ
เออ แล้วพี่เคยเจอคนหนึ่งเขาถามว่า เออ แล้วแค่กินแคลเซียมอย่างเดียวได้ไหม?
ก็ขึ้นกับอาการค่ะ
<laughs> นี่ครับนี่คุณหมอบอกแล้วครับขึ้นในอาการ
อืม
<laughs> ขึ้นกับอาการ
อืม
อะไรคือบางทีเราฟังว่าคนเนี้ยดีด้วยขึ้นแบบดีด้วยแบบนี้นะอีกคนนึงดีด้วยแบบนี้แต่เราไม่เหมือนใครค่ะ
อืม อืม
อืมพี่ก็ต้องให้คุณหมอช่วยวิเคราะห์
อืม ทางที่ดีเข้ามาคุย
อืม
เชิญมาให้คุณหมอจับ
กัน
<laughs>
เข่า
จับเข่าคุ
จับเข่าคุย
<laughs> จับเข่าคุยเลยฮะอ่า
ย เออ เออ จริง ๆ ๆจับเข่าคุยจะได้รู้ว่า
<laughs> ค่ะต้องต้องจับจริง
เข่าเสื่อมหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ๆใช่ค่ะ
เสื่อมหรือไม่เสื่อม เอาอันนี้ดี
ครับ
เตรียมไว้ตั้งแต่ต้นๆ อย่ารอให้พังก่อน
ใช่ครับ
ใช่
ซ่อม
ใช่
ใช่
ยาก
หรือบางคนมาฉีดบำรุงไว้ได้ไหมคุณหมอถึงยังไม่ได้มี
ได้ค่ะได้
อ๋อฉีดบำรุงก็ได้เห
อาการอะไรมากฉีด
บาง
รอ?
บำรุงได้ใช่ไหม
บางเคสก๊อบแก๊ปเองค่ะสี่สิบกว่าปีทำสวนเยอะ
เออ
คุณแม่รู้สึกว่าก๊อบแก๊ปแล้วแม่รู้สึกว่าหมอทำอะไรก่อนได้ไหม
เออ เออ
อ่าเห็นไหมนี่แหละป้องกัน
ไม่อยากเป็นมากกว่านี้
อืม
คนใกล้บ้านผ่าไปแล้วแม่กลัว
ของเรา ครับ
อืม
อ่าได้ค่ะมาดูให้อ๋อฟิล์มมันเริ่มมาเบาๆงั้นหมอฉีดเบาๆนะ
แค่นั้นเอง
ก็ได้ค่ะ
อืม ก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นตอนนี้ไม่ปวดแล้วแต่ยังกลับไปทำสวนอยู่ไม่รู้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่
เออ เออแต่พี่เพิ่งรู้จากต่องอันนี้ว่ายังไม่ต้องรอให้ถึง
<laughs>
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
บำรุงไว้ได้ไงบำรุงไว้ได้
อืมไม่ต้องรอให้ถึงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็สามารถที่จะดูแลได้
ใช่ครับ
อะ
อืม
วันนี้ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ข้อเข่าเสื่อม
ครับ
ซึ่งเป็นโรคที่เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็อันตราย ถ้าเกิดรุนแรงแล้วปล่อยเรื้อรังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะ อีกสักนิดนึงค่ะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด เดี๋ยวรายการจบแล้วโทรมาเลย
ใช่ถ้าไม่อยากผ่าข้อเข่านะฮะอยากดูแลคุณภาพข้อเข่าให้แข็งแรงไปตลอดอายุขัย
อืม อืม
เชิญเลยครับโทรเข้ามาปรึกษาฟรีนะครับสิบสายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณหมอหน่อยมากค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้ทุกเที่ยงวันพุธทาง PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า นะคะ ดูไม่ทันเรียนอีกรอบหนึ่งตอน ห้าทุ่มค่ะ ถ้ายังดูไม่ทันอีกตามไปที่ Facebook หรือว่า YouTube KanClub เลยค่ะ วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ